เอ๊ะ เสียงอะไร ดังก้องกังวานทั่วป่าเลย
มันคือเสียงนักร้องแห่งพงไพรไงล่ะ
นักร้องแห่งพงไพรคือตัวอะไรกัน
งั้นเราเข้าป่าไปหาคำตอบกันเลย
จักจั่นถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้เมื่อราว 222 ล้านปี ซึ่งพบในรูปฟอสซิลของมีโซจิริโอนิดีที่พบในตอนปลายยุคไทรแอสซิก นักวิทยาศาสตร์ได้จัดให้จักจั่นเป็นแมลงอยู่ในอันดับเฮมิปเทอรา เป็นกลุ่มของแมลงแท้ True Bugs ซึ่งมาจากคำว่าเฮมิแปลว่าครึ่ง และเทอราแปลว่าปีก รวมกันแล้วหมายถึงมีปีกครึ่งหนึ่ง จักจั่นเป็นแมลงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอันดับเฮมิปเทอรา มีขนาดตั้งแต่ 1-10 เซนติเมตร ซึ่งทั่วโลกได้รับการบรรยายลักษณะและตั้งชื่อแล้วกว่า 3,000 ชนิด พบกระจายตัวอยู่ทั่วโลก ในขณะที่อีกหลายชนิดยังไม่มีการตั้งชื่อ ลักษณะเด่นของจักจั่นคือ ตัวผู้สามารถทำเสียงได้ โดยแต่ละชนิดก็จะมีเสียงที่แตกต่างกัน เราจึงสามารถแยกชนิดของจักจั่นได้จากเสียงนั่นเอง และแม้ว่าจักจั่นจะเป็นชนิดเดียวกัน แต่จักจั่นแต่ละตัวก็จะทำเสียงแตกต่างกันออกไป เสียงที่ไพเราะและกังวานเปรียบเสมือนการประกาศศักยภาพความเป็นเพศผู้ที่แข็งแรง และเหมาะสมในการผสมพันธุ์ จักจั่นทำเสียงได้เฉพาะตัวผู้เท่านั้น ส่วนตัวเมียทำเสียงไม่ได้ ทำให้ที่ปลายท้องของตัวเมียจึงไม่มีอวัยวะทำเสียง แต่กลับมีอวัยวะวางไข่แทน ดังนั้นจักจั่นตัวผู้จึงมีปลายหางทู่กว่าตัวเมีย จักจั่นมีตารวม2ดวง ยื่นออกมาจากหัวมองเห็นได้ชัดเจน และมีตาเดี่ยว3ดวง อยู่เรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมบริเวณด้านหลังของส่วนหัว หนวดมีลักษณะคล้ายกับหนวดของแมลงปอ คือมีลักษณะเป็นเส้นขนสั้นๆ ปากของจักจั่นเป็นแบบเจาะดูด แบบท่อยาวแคบๆ สำหรับสอดใส่ในต้นไม้เพื่อดูดน้ำเลี้ยงเป็นอาหาร จักจั่นจะวางไข่ในเปลือกไม้ เมื่อไข่ฟักเป็นตัว ตัวอ่อนจะตกลงสู่พื้นดิน หลังจากนั้นตัวอ่อนก็จะขุดดินเพื่อหลบซ่อนตัวและหาอาหารอยู่ใต้ดิน อาหารของตัวอ่อนคือน้ำเลี้ยงในรากของต้นไม้นั่นเอง ตัวอ่อนของจักจั่นทั่วไปมีขนาดตั้งแต่ 2-10 เซนติเมตร อายุประมาณ 4-6 ปี อย่างไรก็ตามตัวอ่อนจักจั่นฟาโรห์ Magicicada septendecim ในประเทศอเมริกาที่อาศัยอยู่ใต้ดินมีอายุถึง 17 ปี
แล้วเสียงของจักจั่นเกิดจากอะไร
การทำเสียงของจักจั่นอยู่ที่อวัยวะส่วนอกและส่วนท้อง
โดยอวัยวะแรกมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อเยื่อบางๆพับซ้อนกันด้านข้างลำตัวบริเวณส่วนท้องกับส่วนอก Tymbals เสียงของจักจั่นเกิดจากการสั่นอย่างรวดเร็ว โดยมีช่องท้องทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังขึ้น ซึ่งท้องของจักจั่นนั้นมีแผ่นแข็งสองแผ่นด้านนอกส่วนท้อง หรือที่เรียกว่าฉาบโอเพอร์คูลาช่วยทำให้จังหวะของเสียงแต่ละตัวแตกต่างกันออกไป และพื้นที่ในช่องว่างระหว่างท้องกับฉาบทำให้เกิดเป็นเสียงก้องกังวาน การขยับฉาบสอดคล้องกับการทำงานของกล้ามเนื้ออื่นๆด้วย ซึ่งถ้ามีความถี่สูงก็จะยิ่งมีความกังวานมากขึ้น เสียงของจักจั่นบางชนิดอาจดังมากกว่า 120 เดซิเบล ซึ่งอาจทำให้สูญเสียการได้ยินของคนได้ถ้าฟังอยู่ใกล้ๆ
แล้วจักจั่นทำเสียงเพื่ออะไร
ส่วนใหญ่การทำเสียงของจักจั่นจะทำไปเพื่อการหาคู่ครอง
สำหรับจักจั่นเสียงก็ไม่ต่างไปจากรูปร่างหน้าตาและความสามารถของคนเรา คุณภาพของเสียงบ่งบอกถึงคุณภาพของร่างกาย พลังเสียง ท่วงทำนอง และความไพเราะ คือลีลาเฉพาะตัวของจักจั่นตัวผู้แต่ละตัว ที่จะประกาศหรือโชว์ให้ตัวเมียได้เห็นถึงศักยภาพและความพึงพอใจในที่สุด นอกจากเสียงที่ใช้ในการประกาศหาคู่แล้ว จักจั่นยังสามารถทำเสียงเฉพาะกิจอื่นๆได้อีก เช่น เสียงเพื่อคัดค้าน เสียงการประท้วง เสียงแสดงความพึงพอใจ เสียงข่มขู่ แม้ว่าจักจั่นตัวผู้หลายสิบตัวจะประสานเสียงจนกังวานไปทั่ว ดังขึ้นตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง จนเราสับสนและหาที่มาของเสียงไม่ได้ว่าจักจั่นเกาะอยู่ตรงไหน แต่สำหรับจักจั่นตัวเมียแล้ว มันสามารถแยกแยะแหล่งที่มาของเสียงจากตัวผู้แต่ละตัวได้ไม่ยาก โดยเสียงดังเพียง 30-40 เดซิเบล ก็เพียงพอสำหรับการตัดสินใจ ตัวเมียจะเป็นฝ่ายเลือกจากผู้เสนอหลายสิบตัว โดยจะยอมผสมพันธุ์กับตัวผู้ที่มันพอใจมากที่สุด ซึ่งก็ต้องเป็นตัวผู้ที่มีน้ำเสียงที่ถูกใจมากที่สุด การส่งเสียงของจักจั่นตัวผู้จึงไม่แตกต่างไปจากการส่งกลิ่นฟีโรโมนของแมลงชนิดอื่นๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้าม ดังนั้นเสียงของจักจั่นเป็นดั่งเครื่องมือในการสืบทอดเผ่าพันธุ์นั่นเอง
อ๋อ
อ๋อเรื่องราวของจักจั่น
นักร้องเพลงแห่งพงไพรเป็นแบบนี้นี่เอง
นี่แหละครับ คือคำตอบของเสียงเพลงจากพงไพร เย้
อย่าลืมกดติดตาม
กดถูกใจ
กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช